ถ้าพูดถึงเรื่องภาษี ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว เข้าใจยาก แล้วก็น่าปวดหัว แต่จริงๆแล้วภาษีเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด เพราะว่าแค่เราเข้าร้านสะดวกซื้อก็ต้องเสียภาษีแล้ว ถ้าทุกคนอยากเข้าใจภาษีอย่างง่าย ต้องไม่พลาดสาระความรู้ที่มากกว่าความรู้ได้ใน WAY TO SHARE ครับ ผู้ประกอบการทรัพย์สินให้เช่ามือใหม่ก่อนที่จะเสียเงินได้บุคคลธรรมดา ต้องทำความรู้จักกับเงินได้ประเภทที่ ห้า ก่อน ว่ามีอะไรบ้าง และสามารถหักค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ ถ้าอยากรู้คำตอบต้องรอฟังใน WAY TO SHARE EP นี้ครับ
เออคุณเอกคะแล้วเงินได้ประเภทที่ห้าเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
ครับ จะมีเป็นพวกการให้เช่าทรัพย์สินครับ แล้วก็การผิดสัญญาจากการเช่าซื้อทรัพย์สิน แล้วก็จะเป็นพวกการผิดสัญญาจากการซื้อขายเงินผ่อน โดยที่เราอ่ะจะต้องไม่ได้รับเงินคืน หรือว่าพวกผลประโยชน์ครับที่เราได้รับมาแล้ว
อ๋อ เออแล้วการหักค่าใช้จ่ายของเงินได้ประเภทที่ห้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ครับ การหักค่าใช้จ่ายของเงินได้ประเภทที่ ห้า เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง แบบครับ
ค่ะ
โดยที่แบบที่ หนึ่ง เราจะหักเป็นค่าใช้จ่ายจริง โดยที่เราเนี่ยจะต้องมีตัวเอกสารหลักฐานด้วย ส่วนแบบที่ สอง จะเป็นหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา โดยเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยจะแบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ครับ บ้าน โรงเรือน สิ่งปลูกสร้าง แพ ตรงนี้ครับจะหักแบบเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตามจริง ต่อมาก็จะเป็นที่ดินที่ใช้ในการเกษตร จะหักแบบเหมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตามจริง แล้วก็ต่อมาจะเป็นที่ดินนะครับที่ไม่ได้ใช้ในการเกษตร จะหักแบบเหมาได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตามจริง แล้วก็จะมียานพาหนะครับที่สามารถหักแบบเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตามจริง และอันสุดท้ายทรัพย์สินอื่นๆนะครับ เราจะหักแบบเหมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหักแบบตามจริงครับ ส่วนเงินได้ที่เป็นเงินได้ที่ได้จากการผิดสัญญาจากการเช่าซื้อทรัพย์สินครับ แล้วก็การผิดสัญญาจากการซื้อขายเงินผ่อน สำหรับสองตัวนี้จะหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายแบบอื่นได้เลย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะเข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณเอก
ดังนั้นนะครับ ผู้ประกอบการที่มีเงินได้จำเป็นจะต้องยื่นภาษีให้ตรงกับประเภทของเงินได้ครับ อย่างเช่น ผู้ประกอบการที่มีเงินได้การให้เช่าทรัพย์สิน ก็จะต้องยื่นเงินได้ประเภทที่ ห้า ครับ และ WAY TO SHARE ใน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ